ก็จะพามาดูบ้านมอที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ช่องแสงส่องเข้ามาเต็มๆเลย ก็จะแบบพิว ชอบนะคะ แดด
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มอส มอสเตอร์ นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตครีมกันแดดที่ใช้อยู่นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันให้เพื่อนๆฟังกันนั่นเองนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์มอสเนี่ย เปลี่ยนไปเจอแดดเยอะขึ้นกว่าปกติอีกนะคะ ถ้าใครติดตามใน ไอ จี จะเห็นว่าชีลงใต้บ่อยมาก เป็นสาวใต้หรอไปทะเลตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญปกติจะ on set นะคะ เจอแบบไฟจากสตูต่างๆ เดี๋ยวนี้ on site ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะแอบพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะคะ ว่าอัปเดตบ้านที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือทุกคนเวลาออก site ทุกคนโอ้โหแสบไปทั้งตัวแดดแรงมากๆเลยนะคะ มอสก็เลยต้องหาครีมกันแดดที่แบบประสิทธิภาพแบบดีจริงๆ ก็เลยเข้าไปดูรีวิวของน้องหนูไอดอลนะคะ ก็โดนป้ายยามาเต็มๆสำหรับ Banana Boat นั่นเองนะคะทุกคนแล้วมอสอะลองใช้มาเป็นเดือนแล้วใช่ไหมก็คือป้ายยาเพื่อนๆไปเมื่อเดือนที่แล้วใน ไอ จี Story Reply ก็คือกลับมาถล่มทลายนะคะ ว่าทุกคนแบบชอบมากๆ เนื้อดีมากๆนะคะ แล้วก็ราคาปังยาวมากๆด้วยนะคะ ก็ดีใจเป็นสมาคมรักครีมกันแดดตัวเดียวกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเมาท์มอยในเพื่อนๆ YouTube ให้ได้ฟังกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ Banana Boat Aqua Sensitive Skin ยู วี Protection Sunscreen Lotion นะคะ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 
เป็นสูตรใหม่ด้วยค่ะ
หลายๆคนนะคะ พอพูดถึงครีมกันแดด Banana Boat ก็คือเข้าใจแหละว่าประสิทธิภาพเขาต้องปังแน่นอนนะ แต่อาจจะมีภาพจำว่า เอ๊ะ ต้องเป็นครีมกันแดดสำหรับวันพิเศษที่เราไปทะเลดำน้ำเท่านั้นหรือเปล่า ไม่นะคะ มันมีตัวที่เหมาะกับ daily use นะคะ ใช้ได้ทุกวันมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี้แหละค่ะทุกคน ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะผิวเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกอยู่ตรงนี้ค่ะว่าเป็น Aqua นะคะ บางเบาผิวเกลี่ยง่ายสบายมากๆนะคะ เหลือไว้แต่ความชุ่มชื้นค่ะ เขาบอกเขาบำรุงผิวด้วย hyaluronic acid นะคะ ลงไปแล้วก็คือแบบเออช่วยเติมน้ำให้ผิวไปในตัวเลย แล้วมอสรู้สึกว่าไม่ทิ้งคราบขาวใดๆนะคะ แล้วก็ที่มันเหมาะกับการเป็น daily use ขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าเขาราคาน่ารักค่ะทุกคน ราคามันไม่แรงทำให้เรารู้สึกว่าใช้ได้เยอะๆเลย ทำให้ประสิทธิภาพกันแดดเนี่ยมันแบบยิ่งทวีคูณแบบว่ากันได้จริงๆนะคะ แล้ว
เขา Made in Japan นะคะ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อผิวหน้าคนเอเชียโดยเฉพาะค่ะ
พูดถึงประสิทธิภาพกันแดดเขาค่ากันแดดสูงมากๆนะคะ สูงสุด possible แล้ว กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเนาะ ก็จะช่วยป้องกันผิวเรานะคะ จากการทำร้ายของแสงแดดนะคะ ทำให้ฝ้ากระไม่ถามหาก่อนวัยอันควรนะคะ รวมถึงริ้วรอย ความแก่ ความหย่ม ความหงอมที่เราไม่ต้องการทั้งหลายที่แสงแดดแบบนำพามานะคะ ยิ่งแบบว่าผู้หญิงเรานะคะ ชอบถ่ายรูปกลางแดด อยู่กลางแดดแล้ว feel alive นะคะ แต่ว่าอยู่นานๆจะเกรียมเอานะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำอย่างยิ่งนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ครีมกันแดดทุกวันนะคะ ย้ำว่าทุกวันนะคะ ไม่ใช่แค่วันที่ออกแดดจัด วันที่ออกข้างนอกแล้วก็รวมถึงวันที่อยู่ในบ้านด้วยนะคะ เพราะว่า ยู วี มีอยู่ทุกที่ค่ะทุกคน อยู่ในบ้านแสงไฟแสงตึกแสงอาคารแสงจอมือถือเนี่ยก็สามารถทำร้ายผิวของเราได้เหมือนกันนะคะ ใช้ไปเถอะค่ะ มันจะช่วยชะลอวัยของเรานะคะ แล้วเราจะขอบคุณตัวเองย้อนหลังว่าเออฉันแบบอายุก็แบบประมาณนี้แล้วแต่ผิวยังแบบได้อยู่เลย เพราะว่าทาครีมกันแดดเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่หมอแนะนำตัวนี้มากๆนะคะ ให้ใช้เป็น daily use เพราะว่าเขาเนี่ยทำมาเพื่อผิวที่อ่อนบางนะคะ ผิวที่sensitive ที่สุดเขาผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วนะคะ Dermatologist tested ว่าไม่มีสารระคายเคืองใดๆ คนที่ผิวแบบอ่อนแอเนี่ยใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผิวธรรมดานะคะ ถึงแข็งแรงเนี่ยก็ยิ่งใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะไม่มีความเอะต่างๆ พวกน้ำหอมนะคะ สีแล้วก็ไม่มีสารต่างๆ ที่จะก่อให้เกิดอาการแพ้ เช่นพาราเบน ออกซิเบนโซนนะคะ น้ำมันนะคะ หรือจะเป็นแอลกอฮอล์ไมโครพลาสติกด้วยค่ะ วางใจได้เลยนะคะว่าผิวเราจะไม่เกิด reaction อะไรที่แบบแปลกๆ งงๆ ต่อครีมกันแดดอันนี้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็คือโยนความกังวลใจทิ้งออกหน้าต่างไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อผิวที่sensitive จริงๆ นั่นเองค่ะ มอว่าเป็นกันแดดที่มอใช้แล้วสบายใจมากๆนะคะหนึ่งมีความ watery มากๆค่ะทุกคนไม่รบกวนเมคอัพชอบมากๆเลยนะคะ แล้วเขาเนี่ยต่อให้ทำมาเป็น daily use ขนาดไหน แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีอันจะต้องแบบไปกลางแจ้งนานๆ long hour in the sun นะคะทุกคนตัวนี้ก็ตามไปปกป้องผิวเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไปทะเลตัวนี้ก็ยังเอาอยู่ เรียกได้ว่า all in one เนาะสำหรับการแบบอยู่แบบ daily use ในเมืองได้นะคะ ไปทะเลได้แล้วก็พูดถึงไปทะเลค่ะ ตัวนี้เป็น reef friendly ด้วยนะคะ ไม่ทำอันตรายต่อน้องปะการังค่ะทุกคน แต่เหนืออื่นใดแล้วค่ะทุกคนประสิทธิภาพปังๆ ครบๆ แบบนี้นะคะ น่ารักที่สุดคือราคานะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคาดีอยู่แล้วนะคะ Made in Japan อย่างนี้ ปกติอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่วันนี้มีโปรค่ะทุกคน
ราคานะคะน่ารักมากๆ โปรโมชั่นเหลืออยู่ สองร้อยสิบสี่ บาท
สำหรับประสิทธิภาพขนาดนี้กันแดดสูงสุดจัดเต็มเนื้อบางเบา ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะหมอว่าแบบคุ้มในคุ้มในคุ้มในคุ้มใช้เถอะค่ะทุกคนเพราะว่าราคาแบบนี้เข้าถึงได้ทุกคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีสูตรอื่นๆมาให้เพื่อนๆใช้อีกนะคะ อย่างเช่นตัวนี้สูตรสีเขียว Daily Moisture ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเน้นเติมความชุ่มชื้นใช้ได้ใน everyday เหมือนกัน แต่ว่าจะบวกว่าตัวนี้จะ double up as a makeup base นะคะ อันนี้เป็นขวด ร้อยมิลลิลิตร นะก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าและตัวเลยนะคะ ค่ากันแดดสูงสุดปังๆเหมือนกันนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ส่วนอันนี้สูตรสีฟ้านะคะ Long Wearing Moisture เนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นออกแดดอะไรเงี้ย แบบว่าอุ้ยออกแดดทุกวันออกแดดนานๆๆๆๆนะคะ อันนี้ก็คือจะแบบป้องกันแบบ long wearing มากกว่านะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แต่ว่าต่อให้เป็น long hour wearing ยังไงอะค่ะทุกคนเนื้อเขาก็คือยังแบบสบายผิวยังเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะดีมากๆอยู่เลย แล้วก็ทุกตัวเนี่ยให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ทุกตัว Made in Japan นะจ๊ะ ส่วนสถานที่จัดจำหน่ายนะคะ ก็คือมีทุกที่ everywhere นะคะ Boots Watsons EVEANDBOY นะคะ Beautrium Tops ก็มี ส่วนออนไลน์นะคะ Shopee Lazada มีหมดนะคะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะคะ น้องเขาตามไปปกป้องมากับทุกที่เลยด้วยความเป็นหลอดบีบเบาๆแบบนี้มอสก็คือพกไปเวลาเดินทางนะคะก็คือสะดวกสุดๆไปเลยนะ แล้วก็ไม่รบกวนผิวเวลาแต่งหน้าด้วยค่ะ ปังไม่ไหวนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ที่ไซต์ก่อสร้างว่าน้องเขาตามไปปกป้องผิวมอสจากอะไรบ้าง แดด หนูมินค่ะพาเช็คไซต์งานหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นกำแพงบังสายตานะคะ
เฮ้ย <laughs> เข้ากับ
เริ่มต้นเข้ามาได้สีเหลืองมันจะเป็นทางโค้งพอเข้ามามันถึงจะเห็นแบบว่าตัวบ้านเป็นยังไงมองจากข้างนอกอาจจะไม่เห็น
อ๋อ เพื่อความ private ทรง privacy
เข้ามานะคะก็จะเห็นโซนนี้
เป็นดนตรีที่เราชอบ
เป็นโซนห้องนั่งเล่น
ก็จะพามาดูบ้านมอสที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ นี่เป็นบ้านพักต่างจังหวัดของมอสค่ะ ของที่บ้านแหละปะลอ นี้เป็นในส่วนของ living room นะคะ ก็จะเป็น double volume ลงมา แล้วก็จะเป็น sunken จะเป็นหลุมลงไปนิดนึง แล้วก็จะแบบมีโซฟาตั้ง แล้วตรงนี้ก็จะมีแบบแผ่นหินยาวขึ้นไป แล้วก็ชอบตรงนู้นที่แบบช่องแสงส่องเข้ามาเต็มๆเลย ก็จะแบบพิว เวลาถ่ายรูปทำงานเราก็จะมีแดดแยงๆชอบนะคะ แล้วก็คุณพ่อกำลังคุยกับช่างไฟอยู่ Powder room ศูนย์หนึ่ง
นี่
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับหินของเธอ
ช่างเขาเอาไฟมาเจาะหมายถึงว่าตอนวางหินใช่ปะแล้วเขาแบบเหมือนเปิดไฟในการใช้ชีวิตแต่เขามาเปิดใกล้ๆหินทำให้หินเราอะเป็นดวงแบบนี้ขออนุญาตใช้พิมพ์เนี่ยมันก็เป็นดวงตามไฟอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นรอยแบบเป็นดวงดวง
โอ้ย
อ๋อ คือจริงๆแล้วมันเป็น Italian green ปกติใช่ปะ แต่ว่าตอนนี้มันมีด่างดวงสีขาวขึ้นมา
เหมือนกันนะที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นรอยรอยเนี้ยน่าเกลียดมากเหมือนรอยแผลผ่าตัด
แล้วทำไงล่ะเนี่ย
ใครรู้บอกมอสเตอร์หน่อยนะคะ
นี่ในโซนของโต๊ะกินข้าว ที่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายเหลือเกิน อันนี้หินห้องน้ำพ่อนะคะ ที่เขาตั้งใจเลือกกันมา ถ้าหินอันนี้เป็นรอยก็คือทุบช่าง มีแม่ที่ทำเป็นเหมือนตรวจงาน แม่เอฟร้านอะไรอยู่เหรอ นี่โซนบันไดนะคะ จะเป็นบันไดวน ชอบโซนนี้ที่สุดเลยก็คือโซนบันได พี่มินคะขอ inspiration ที่คุณได้ร่วมดีไซน์บันไดหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรแค่รู้สึกว่าอยากให้มันแบบเข้ามาแล้วก็เป็นจุดเด่นของบ้านเพราะว่าเข้ามาทางนู้น เราก็จะมองเห็นบันไดเลยเพราะฉะนั้นบันไดเราก็ต้องสวย
เหมือนหนึ่งก็คือง่ายๆบันไดนี้ก็จะเป็นเหมือน art piece เด่นของบ้านเลยนะคะ เพราะว่ามองจากทางไหนอะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นบันได แล้วก็บางจังหวะที่บ้านมันมีความโปร่งอะมองจากข้างนอกก็ยังเห็นด้วย ก็เลยอยากให้บันไดมันสวยด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยเป็นบันไดโค้งหมุนวนขึ้นชั้นสองค่ะ
มอสเตอร์จะ make it to the top ได้ไหมคะ คุณมอสเตอร์
จ้าฉันขยับต่อไม่ได้แล้วอะ
อ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย Your first room tour มี
It's my
corridor
walkway.
walkway วิวสวย วิวชิดสวย อุ้ยหินสวยมาก เอ้ยอยากมีหินบ้างเลยอ่ะพี่มิน
เอาไปว่า
ไม่
อันนี้คือห้องน้ำนะคะ พอนอนก็จะได้เห็น
ห้อง ห้องน้ำ
ห้องน้ำทุกวัน
เออ
ห้องน้ำที่ I love
วิวของเธอคือห้องน้ำที่แท้เพราะเธอชอบห้องน้ำนะเฮ้ยพี่มินห้องแกวิวสวยเหอะชอบว่ะ
ยังค่ะ เพราะว่าสวยกว่าห้องเราก็คือห้องของคุณมอสเตอร์
เฮ้ย อุ้ยแกออกทางนั้นเหรอน่ากลัว นี่ชั้นบ้านมันออกออกมาเดินได้นะคะ โอเค นี่เป็นห้องมอส มอส request ว่าขอห้องที่แสงเข้าทุกมุม เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นห้องที่แบบ open มากๆนะคะ ก็เลยเห็นวิวแบบฉ่ำๆไปเลย ก็จะเป็นห้องที่ไม่ได้กั้นห้องน้ำเลยอะเดี๋ยวจะแบบเป็นบานเลื่อนได้ แล้วก็มีอ่าง กลมๆใหญ่ๆอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะคะ แล้วก็อาบน้ำเบาๆ เพราะว่ามอสอะไม่ได้แบบเน้นอยู่ในห้องน้ำเท่าพี่มินเนาะ แล้วก็ request furniture เป็นแบบไม่ built in ทั้งหมด เพื่อที่แบบจะได้เคลื่อนย้ายได้ เป็นคนแบบชอบย้ายไปนู่น แต่ว่าอ่ะมี
แล้วตรงนี้เขียนว่า
built in เขียนว่า built in ต่างหาก เออ และนี่ก็คือวิวนะคะ จากห้องนอนเตียงมอสอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่เนี่ยปลายเตียงก็จะเป็น ทอสคาน่าเบาๆ อิตาเลียนที่ปลายเตียง อิตาเลียนโซดาหรือเปล่า ฝั่งขวาเป็น เออ ขาวใหญ่อะไรว่าไป ห้องมอสนะคะ จริงๆแล้วตอนคุยกับคนออกแบบผู้รับเหมา สิ่งแรกที่ขอเขาก็คือว่าขอเป็นมุมที่แดดแยงๆเลย เพราะว่าเราอะชอบโดนแดดในการถ่ายรูปใช่ไหม ก็เลยได้เป็นห้องนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมอสว่าจังหวะที่แดดไม่ได้แยงเข้าเต็มๆอะแสงก็นุ่มอยู่นะ ชอบเนาะ ชอบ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  ตอนแรกขอสูง แต่เขาบอกว่าถ้าสูงไปมันจะมีความไม่ homey แต่ก็พี่มินอันนี้สูงเท่าไหร่นะ กี่เมตร
สาม
สามแล้วเหรอ ไม่เชื่อว่าสามแต่ว่าสามจริงๆ ดูจากพี่มินที่สูงแบบร้อยห้าสิบอะ พี่มินคูณสองถึงเพดาน
นี่นี่ก็จะเป็นโซนห้องพัก walkway
นี่เป็นโซนเดินไปไหว้พระนะคะ ที่แล้วตรงเนี้ย ชมวิว
ทางออกไประเบียง
แล้วก็ออกมาจากห้องมอสก็จะมีการแบบ ชะโงกลงไปข้างล่างได้ ทุกอย่างก็จะลิงก์กันหมด ก็อันนี้เป็นห้องรับรองแขกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็คงมีคงมีเพื่อนมาเนาะ
อันนี้เป็นห้องแขกที่มีเตียงเราก็จะมี coffee station ตรงนี้
เฮ้ยว่าไป
แล้วก็เป็น daybed สำหรับมองวิวของเขาใหญ่ที่ปลายเตียงของเขา
อืม
นี่นะคะก็คือ มุมคาเฟ่
มุมคาเฟ่สารพัดแก้วชาของนาง เออต้องรับข้างนอกด้วยนะแม้จะอยู่ข้างในต้องเดินออกมาหยิบแก้วตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวนะคะ โฆษณาด้วยคุณมิ้นจะไปทำอะไรกับหน้าเล่าสิให้เราติดตาม
อ๋อเราก็จะไปทำ Endotine ยกตรงนี้ขึ้นเผื่อตาเราจะ
สรุปทำด้วยเหรออินโดไทย
ทำแล้วก็ลบโหนกตรงนี้
เหล่าโนก
เนี่ยเวลายิ้มมันจะลดตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วก็ตัดตรงนี้สามจุดนะคะจึ๊กจึ๊ก
จริงๆฉันก็อยากตัดนะแต่รอดูแกก่อนละกัน
ฮ่า
เฮ้ย แล้วหม่อมแม่ครั้งนี้ทำอะไรจ๊ะขอดูหน่อย ผลงานนะคะคุณหมออัน
หย่อนหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยแม่เวอร์แต่ว่าไม่มีรอยเลยอ่ะ สุดปัง แอบเติมกันแดดตัวเล็กน้อย ชิลไหมบ้านก่อสร้างที่ไม่มีคนก่อจ้าง ผู้รับเหมาทิ้ง contact ไว้ได้ค่ะ